الله أكبر
الله
لا إله إلا الله.
آت محمدا الوسيلة. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على فضله وامتنانه، أمر بتوحيده وإخلاص العمل له وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله مبشرا ونذيرا وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องฮาซิรีนที่ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เมตตาทุกๆท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ หนึ่งปีผ่านไปตามปฏิทินสุริยคติ และอีกประมาณ90วัน ตามปฏิทินชะรีอะห์หรือปฏิทิน ที่เราเรียกว่าจันทรคติ ที่เกี่ยวข้องกับ การปฏิบัติศาสนกิจของเรา อีกประมาณ90วัน เราจะเข้าสู่เดือนรอมฎอน อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอดุอาให้เราได้มีชีวิต ในเดือนรอมฎอนปีนี้ ด้วยสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์พร้อมที่จะทำอามัลอิบาดะห์ ต่อ Allah Subhanahu Wa Ta'ala ด้วยเถิด พี่น้องครับ ชีวิตของเราดำเนินไปเรื่อยๆ ผ่านบททดสอบผ่านร้อนผ่านหนาวมา และ เรื่องราวต่างๆมากมายเหลือเกิน สุดท้ายแล้วชีวิตของเราจะไปไหนกันแน่ หลายคนยังหาคำตอบไม่เจอ มนุษย์อีกมากมายที่หาคำตอบไม่เจอว่า ชีวิตที่ดำเนินไปในแต่ละวันจะจบที่ไหน หรือบางคนที่เจอแล้ว บางครั้งก็มีช่วงเวลาที่หลงลืม ลืมไปว่าชีวิตของเรา มีอัลลอฮ์ ชีวิตของเรามีอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ ผู้ทรงเป็นศูนย์กลางแห่งเป้าหมายในการมีชีวิตของเรา ที่เราไม่สามารถจะลืมได้โดยเด็ดขาด อัลลอฮ์ตะอาลาย้ำเตือนพวกเราในคัมภีร์ของพระองค์ ยาอัยยูฮัลลซีนอามานุตตักุลลอฮ์ วัลตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิกัด วัตตักุลลอฮะอินนัลลอฮะคบีรุนบิมาตะอ์มะลูน วะลาตะกูนูกัลลซีนนัสุลลอฮ์ ฟะอันซาฮุมอันฟุซะฮุม อุลาอิกะฮุมุลฟาซิกูน บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงยังยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วจงดูว่าตัวเองเตรียมอะไรไว้สำหรับวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็คือวันที่เราตายแล้วจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในวันอาคิเราะห์ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเถิดเพราะแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรู้ดีถึงสิ่งที่พวกเจ้าทำ อย่าได้เป็นเหมือนกับคนที่ลืมอัลลอฮ์วะลาตะกูนูกัลลซีนะนัสุลลอฮ์ คนที่ลืมอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้เขาลืมตัวเขาเอง ลืมว่าชีวิตของเขาเกิดมาเพื่ออะไร คนเหล่านั้นแหละคือคนที่ฟาซิก คนที่ห่างไกล จากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ มีชีวิตอย่าลืมอัลลอฮ์ เพราะมีอัลลอฮ์เราถึงมีชีวิต ถ้าคิดไม่ออกว่าทำไม ที่เราจะต้องไม่ลืมอัลลอฮ์ เราลองมานับดูซิว่าการที่เรามีอัลลอฮ์ ชีวิตที่มีอัลลอฮ์เนี่ยมีอะไรที่เป็นความพิเศษ มีอะไรที่เป็นผลดีมีอะไรที่ให้คุณค่ากับชีวิตของเราบ้าง ตราบใดที่เราเป็นผู้ศรัทธามีอัลลอฮ์ในการดำรงชีวิตของเราประการแรก คนที่มีอัลลอฮ์ ชีวิตของเขาจะไม่เลื่อนลอย หรือไร้เป้าหมาย เหมือนกับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามพวกเราทุกคน อัฟฮะซิบตุมอันนะมาคอลักนากุมอะบะซะ วะอันนะกุมอิลัยนาลาตุรญะอูนฟะตะอาลัลลอฮุลมะลิกุลฮัก ลาอิลาฮะอิลลาฮูร็อบบุลอารชิลกะรีม พวกเจ้าคิดหรือว่า เราสร้างพวกเจ้ามาเนี่ยแบบเลื่อนลอยอะบะซะ สร้างมาไม่มีเป้าหมายใดๆทั้งสิ้นเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นมีแต่คนที่มีอัลลอฮ์ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์เท่านั้นที่จะเข้าใจว่าชีวิตของเขาไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอย ไม่ใช่เรื่องจินตนาการไม่ใช่เรื่องที่มีชีวิตอยู่ไปวันๆตื่นขึ้นมาแล้วก็นอนกินขับถ่ายแล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งแล้วหมุนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็สูญสลายไปไม่ใช่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าไม่ใช่ ฟะตะอาลัลลอฮุลมะลิกุลฮัก อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้สร้างชีวิตของเราที่มีความแปลกประหลาดมหัศจรรย์ขนาดนี้เพื่อมันเป็นเรื่องเลื่อนลอยไปวันๆมีแต่คนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นที่จะเข้าใจประเด็นนี้ ซุบฮานัลลอฮ์ ชีวิตที่มีอัลลอฮ์ จะมีความชัดเจน ว่าต้องทำอะไร มีพันธกิจอะไรต้องใช้ชีวิตอย่างไรเพื่อให้ถึงเป้าหมาย อัลลอฮฺตะอาลาบอกกับเราว่าพันธกิจของเรา เราเกิดมาเนี่ยเรามีหน้าที่ของเรา ไม่ใช่เกิดมาแล้วจะทำจะอยู่เหมือนกับคนที่ไม่มีพันธกิจไม่มีหน้าที่ต้องทำไม่มีอะไรต้องรับผิดชอบต่อชีวิตไม่ใช่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซอิลลาลิยะบุดูน มาอูรีดุมินฮุมมิรริซกินวะมาอูรีดุอันยุฏอิมูนอินนัลลอฮะฮุวัรรซากุซุลกุวะติลมะตีนอายัดนี้ 2-3 อายัดนี้เป็นหลักเกณฑ์ที่ทำให้เราเข้าใจว่าภารกิจหลักในการมีชีวิตของเราคือการเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺอัลลอฮฺตะอาลามองภารกิจอื่นส่วนใหญ่แล้วเราจะมองภารกิจอื่นเป็นภารกิจหลักในชีวิตน่าแปลกมากอายัดอิบาดะห์อยู่ติดกับอายัดริสกี อัลลอฮฺตะอาลาเหมือนต้องการจะเตือนสติเราว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะคิดว่าภารกิจของเราที่มีชีวิตอยู่ไปวันๆเนี่ยเพื่อแสวงหาริสกีเป็นเรื่องหลัก เราแสวงหาริสกีจนกระทั่งเราลืมภารกิจ ในการเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งๆที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ามาอูรีดุมินฮุมมิรริซก เราไม่ได้ต้องการริสกีของพวกเจ้า ในทางกลับกัน อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ายังไงอินนัลลอฮะฮุวัรรซากซุลกุวะติลมะตีนหน้าที่ของเจ้าคืออิบาดะห์ริสกีเนี่ยหาเพื่อมารับใช้อิบาดะห์ ซุบฮานัลลอฮ์ต้องเข้าใจและคนที่มีอัลลอฮ์เท่านั้นที่เข้าใจว่าชีวิตของเขาอิบาดะห์นำหน้า ริสกีตามหลัง หาริสกีเพื่อไปทำหน้าที่ในการอิบาดะห์ให้เต็มที่ให้สมบูรณ์อย่าแสวงหาริสกีจนกระทั่งภารกิจหลักในการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้อยู่ในสารบบการคิดหรือการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวัน พี่น้องครับ คนที่มีอัลลอฮ์เขาจะมีความรู้สึกที่มั่นคง มีความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งความปลอดภัยในแง่ของความเชื่อ ความเชื่อเป็นเรื่องแรก ที่มนุษย์เนี่ยมีพฤติกรรม มีความคิด มีการแสดงออกมันจะสะท้อนต่อความเชื่อที่เขาเชื่ออยู่ข้างใน ซุบฮานัลลอฮ์ คนที่มีความเชื่อผิดๆเขาก็จะมีการแสดงออกที่ผิดๆมีพฤติกรรมที่ผิดๆคนที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่จะมีความเชื่อที่ปลอดภัย มีความรู้สึกมั่นคง นะไม่เหมือนกับคนที่ชิริกต่อ Allah Subhanahu Wa Taala หรือคนที่ไม่ศรัทธาต่อ Allah เหมือนกับลัทธิหรือคำสอนที่มีพระเจ้าหลายองค์หรือมีไม่มีพระเจ้าหรือมีพระเจ้าจอมปลอม อัลลอฮฺตะอาลาเปรียบเทียบเป็นอุทาหรณ์ พระองค์บอกว่ายังไงดะรบัลลอฮุมะซะลัน รจุลันฟีฮิชุรกามุตชากิซูนวะรจุลันซะละมันลิรจุลินฮัลยัสตวิยานิมะซะละ อัลฮัมดุลิลลาฮิบัลอักซรุฮุมลายะละมูน อัลลอฮฺตะอาลายกอุทาหรณ์คนที่ชิริก กับคนที่มีแต่อัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวในความเชื่อของเขาเนี่ย คนที่ชิริกเนี่ยมีเจ้านายหลายคน คนนู้นก็จะใช้งานคนนี้ก็จะใช้งานทะเลาะกันเพื่อที่จะใช้งานคนคนเดียวจะเป็นยังไง ไม่แย่หรอ ไม่เละหรือ ในขณะที่อีกคนหนึ่งเป็นลูกน้องของเจ้านายคนเดียว ใครกันแน่ที่จะมีความปลอดภัยมากกว่า ใครกันแน่ที่จะมีความรู้สึกอบอุ่นมากกว่า ซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มีพระองค์เพียงพระองค์เดียวก็พอแล้ววะกะฟาบิลลาห์ ฮัสบุนัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีลจบที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวนี่คือคนที่มีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในขณะที่เราเห็น บางคนในสมัยของท่านนบีอิบราฮิมมีเรื่องราวอยู่นะครับนบีอิบราฮิมเนี่ย ตอนที่อิบราฮิมไปทำลายรูปปั้น ของชาวบ้านชาวเมืองในขณะนั้นเนี่ย ชาวบ้าน พรรคพวกของท่านก็ออกมาเตือนอิบราฮิมว่านี่เจ้ากล้าไปทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราหรือ เจ้าไม่กลัวหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นี่จะมาทำลายเจ้า จะมาให้สิ่งไม่ดีไม่ร้ายเกิดขึ้นกับเจ้า เรากลัวไหม นะบางทีเราก็โดนคำหลอกแบบนี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่กลัวหรือ ไม่กลัวสิ่งที่พวกเจ้า อิบราฮิมตอบว่ายังไง วะกัยฟะอะคาฟุมาอัชรักตุมฉันจะกลัวสิ่งที่พวกเจ้าชิริกได้ยังไง ทั้งที่พวกเจ้าเนี่ยวะลาตะคาฟูนะมา วะลาตะคาฟูนะอันนะกุมอัชรักตุมบิลลาห์มาลัมยะซัมบิฮิมาลัมยุนัซซิลบิฮิอะลัยกุมซุลตานะฟะอัยยุลฟะรีกัยนิอะฮักกุบิลอัมน อิบราฮิมบอกว่า เจ้าไม่กลัวอัลลอฮ์แล้วจะให้ฉันนี่ไปกลัว พระเจ้าจอมปลอมของพวกเจ้าหรือใครกันแน่ที่ควรจะต้องกลัวใครกันแน่ที่จะปลอดภัยมากกว่ากัน อัลลอฮฺอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ใช้ความคิดให้ดีๆ ใครที่มีอัลลอฮ์อยู่ในชีวิตของเขาเขาจะกลัวอะไรอีก พี่น้องครับ คนที่มีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะมีความหวังที่เต็มเปี่ยมที่จะใช้ชีวิต ไม่มีความกลัวที่จะทำให้ท้อแท้หรือสิ้นหวัง ไม่มีความกังวลที่จะทำให้กระวนกระวายหรือรู้สึกว่าไม่มีที่พึ่ง อัลเลาะห์ตะอาลาพูดถึงอายัดแบบนี้เยอะมากในอัลกุรอานุลกะรีม อินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮ์ ซุมมัสตะกามู ฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน ใครก็ตามที่ประกาศว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าของเราแล้วเขาก็อิสติกามะห์ยืนหยัดอยู่บนเส้นทางชีวิตแห่งการศรัทธาแบบนี้ลาฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมเขาจะไม่มีความกลัว วะลาฮุมยะฮซะนูนเขาจะไม่มีความกังวล ฟะมันอามานะวะอัศละฮะฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนใครที่ศรัทธาใครที่อิสลาห์ใครที่ปรับปรุงชีวิตให้อยู่ในกรอบของอิสลามไม่มีความกลัวไม่มีความกังวล ตอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งอาดัมลงมาที่โลกดุนยาพระองค์บอกว่ายังไง ฟะอิมมายะตียันนะกุมมินนีฮุดะฟะมันตะบิอะฮุดายะฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนเราจะให้ทางนำกับเจ้ามาอยู่บนโลกไม่ต้องกลัวมีทางนำของฉัน ใครที่ทำตามทางนำของฉันฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมเขาจะไม่กลัวเขาจะไม่กังวลอะลาอินนะเอาลียาอัลลอฮ์ลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนพึงทราบเถิดคนที่เป็นวะลีของอัลลอฮ์ คนที่เป็นผู้ใกล้ชิดอัลลอฮ์คนที่มีอัลลอฮ์ในชีวิตของเขาฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนไม่มีความกลัวไม่มีความกังวล อันต่อไป คนที่มีอัลลอฮ์เขาจะมีเหมือนมีแสงประทีปมีแสงสว่างที่คอยนำทางชีวิต ทำให้เข้าใจทุกสรรพสิ่งรอบตัวเข้าใจวิถีแห่งการดำรงอยู่เข้าใจว่าบั้นปลายสุดท้ายที่กำลังจะมาหาเขาจะเป็นอย่างไรแน่นอนที่สุด อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى บอกกับเราว่าอัลลอฮุวะลียุลลซีนะอามานูยุคริจุฮุมมินัลซุลุมาติอิลันนูรอัลลอฮ์เป็นวะลีสำหรับบรรดาผู้ศรัทธา เอาผู้ศรัทธาออกจากความมืดไปสู่แสงสว่าง ใครที่มีอัลลอฮ์อัลลอฮ์คือนูรอัลลอฮ์คือแสงสว่างอัลลอฮ์คือรัศมีที่ให้ทางนำกับเรายิ่งกว่า ความสว่างของดวงอาทิตย์อัลลอฮุนูรุสสมาวาติวัลอัรฎ์ อัลลอฮ์เป็นนูรของชั้นฟ้าและแผ่นดินมาซาลูนูริฮิกะมิชกาตินจนจบ อายัดนี้ในซูเราะตุนนูรลองกลับไปดูแล้วเราจะเข้าใจว่านี่คือชีวิตของคนที่มีอัลลอฮ์จะไม่มีความมืดมิด ทุกอย่างเขาจะเข้าใจว่าชีวิตของเขาจะต้องดำรงไปอย่างไรสังคมจะเปลี่ยนไปขนาดไหนจะมีอะไรต่างๆนานาที่เป็นบททดสอบเข้ามาในชีวิตของเขาเขาจะเจอกับคำตอบว่าควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรในสถานการณ์นั้นๆพี่น้องครับ การที่เรามีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นแรงกระตุ้นให้เราอยากจะทำดี ให้เรารังเกียจความชั่วเห็นถูกเป็นถูกเห็นผิดเป็นผิด เพราะ อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เป็นผู้กำหนดหัวใจของผู้ศรัทธาวะลากินนัลลอฮ์ฮับบะอิลัยกุมุลอีมานอัลลอฮ์ตะอาลาใส่ความรู้สึกรักในศรัทธาลงไปในหัวใจของผู้ศรัทธาวะกัรฮะอิลัยกุมุลกุฟรวัลฟุซูกวัลอิศยาน อัลลอฮ์ตะอาลาเป็นคนที่เป็นผู้ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าอะไรที่เป็นความชั่วเรารังเกียจมัน ด้วยฟิตเราะห์ ด้วยชะรีอะห์ ที่อัลลอฮ์ตะอาลากำหนดมาทำให้เรารู้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเป็นบาป ผู้ศรัทธาเท่านั้นที่จะเข้าใจว่าอะไรคือความถูกต้องอะไรคือความผิดพลาดที่น่ารังเกียจวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก พี่น้องครับ การที่ บ่าวคนหนึ่งศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทำให้เขาพบกับความสุขที่แท้จริง เป็นความสุขในโลกความสุขในโลกดุนยาเนี่ย มันจะยึดโยงอยู่กับความชั่วคราว ลองใช้สติปัญญาของเรา ตั้งใจบวกลบคูณหารให้ดี พวกเราคิดว่าในโลกดุนยานี้อะไรคือความสุขที่สุดของมนุษย์ วันหนึ่งมันจะหมดไปไหม ไม่ว่าเราจะตีความ นิยามความสุขในชีวิตของเราเป็นอย่างไร สุดท้ายมันจะต้องสูญสลาย มีเพียงความสุขเดียวเท่านั้นที่จะไม่สูญสลายก็คือความสุขที่ยึดโยงกับอำนาจของพระอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى มาอินดะกุมยังฟัด สิ่งที่อยู่กับเจ้าจะต้องสูญ สลายจะต้องหมด วะมาอินดัลลอฮิบาก สิ่งที่อยู่กับอัลลอฮ์เท่านั้นที่จะอยู่ยงคงกระพันตลอดกาลนิรันดร ในวันอาคิเราะห์หลังจากที่เราตายไปแล้วเพราะฉะนั้น เมื่อรักอัลลอฮ์ ความสุขที่ได้มาย่อมไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ที่แปลกก็คือว่าแม้กระทั่ง เรารักอัลลอฮ์เราชื่นชมอัลลอฮ์เราสรรเสริญพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วมันเกิดความสุขเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้ง่ายมากเลย ในเมื่อเรารักใครเราอยากจะอยู่กับเขาเราก็มีความสุขแต่ มันมีเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่ง แม้กระทั่งการที่เรากลัวอัลลอฮ์เนี่ยเรากลับมีความสุข ถ้าเป็นระหว่างมัคลุกด้วยกันเรากลัวสิ่งใดเราจะมีความสุขกับสิ่งนั้นไหม เป็นไปไม่ได้ เรากลัวสัตว์ร้ายเราไม่มีความสุขเวลาที่เราอยู่ใกล้กับสัตว์ร้าย เรากลัวโรคภัยไข้เจ็บไม่มีทางที่เราจะมีความสุขเวลาที่เราอยู่กับโรคภัยไข้เจ็บ แต่มนุษย์ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ยิ่งกลัวอัลลอฮ์ยิ่งมีความสุข เป็นไปได้ยังไงนี่คือเรื่องที่มหัศจรรย์มาก กลัวอัลลอฮ์ แต่เกิดความรู้สึกอิ่มเอมยิ่งกลัวยิ่งเกิดความรู้สึกอิ่มเอมยิ่งอยากจะอยู่ใกล้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จนกระทั่งมีหะดีษที่บอกว่าใครที่ร้องไห้ ลายะลิจุนนารรจุลุนบะกามินคัชยะติลลาห์ ใครที่ร้องไห้ด้วยความกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะ รอดพ้นจากนรกไม่มีทางที่เขาจะได้เข้านรกถ้าสมมุติว่าเขาร้องไห้เพราะกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฮัตตายะอูดัลละบะนุ ฟิดดิร เหมือนกับที่นมออกจากเต้าแล้วเนี่ยมันจะไม่เข้าไปในเต้าอีกรอบหนึ่งนี่แหละคือการเปรียบเทียบว่าคนที่กลัวอัลลอฮ์ น้ำตาไหลออกมาเพราะความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะไม่ได้เข้านรกอัลลอฮ์ตะอาลาจะห้ามไม่ให้เขาเข้านรกเป็นผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่มาก และนี่แหละคือสิ่งที่เราเห็นจากวิถีชีวิตของบรรดาผู้ศรัทธาในยุคอัสซะลาฟุศศอลิฮ์ เริ่มตั้งแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาซอฮาบะห์อย่างอบูบักรอย่างอุมัรและบรรดาอัตตาบิอีนทุกคนจะมีวิถีชีวิตที่เกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีความสุขกับการร้องไห้เพราะเกรงกลัวอัลลอฮฺ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะมีหะดีษของท่านนบีท่านบอกว่าหนึ่งในจำนวน7จำพวกมนุษย์ที่จะได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือรอจุลุน ซะกะรัลลอฮะคาลิยัน ฟะฟาดัตอัยนะฮ์ ชายคนหนึ่งที่อยู่เงียบๆรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาอยู่คนเดียวแล้วน้ำตาก็ไหลออกมาจากสองมาลัยอาบแก้มของเขาแม้กระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอง มีหะดีษที่รายงานจากอับดุลลอฮ์อิบนุชิคีรรฎิยัลลอฮุอันฮุกาลอะตัยตุรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะฮุวะยุศ็อลลีวะลิญาวฟิฮิอะซีซุนกะอะซีซิลมิรญัลมินัลบุกา ท่านนบีเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่งซอฮาบะห์คนหนึ่งไปหาท่านนบีปรากฏว่าไปเจอท่านนบีกำลังละหมาดอยู่ แล้วมีเสียง อยู่ในลำคอเนี่ยเหมือนกับน้ำที่กำลังเดือด เป็นการร้องไห้ ที่กำลังร้องไห้อยู่ระหว่างที่ท่านกำลังละหมาดอยู่ ความกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้บรรดาซะลัฟมีความสุขขนาดนี้พี่น้องเราจะแสวงหาความสุขจากไหนลองคิดดูเองยิ่งเรามีอัลลอฮ์ความสุขจะยิ่งเพิ่มยิ่งเราห่างไกลจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชีวิตของเราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง วัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิกมันจะไร้แก่นสารขนาดไหนไม่ว่าเราจะทำอะไรในโลกนี้ถ้าเราไม่มีอัลลอฮ์ มันจะสูญเปล่า ไม่มีค่าใดๆทั้งสิ้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะกอดิมนาอิลามาอามิลูมินอามัลินฟะญะอัลนาฮูฮะบาอัมมันซูราคนที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ไม่ให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์นั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจะไปหาเรื่องราวต่างๆที่เขาทำแล้วจะทำให้มันกลายเป็นฝุ่นที่หายไปกับสายลม วัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมวะตะกับบะลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอาลีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون มีคุณค่าอีกมากมายจากการที่เราเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางทีเราอาจจะนึกไม่ถึงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับอามัลของเราไม่ว่าเราจะทำความดีเล็กแค่ไหน มันจะอยู่ในตาชั่งของเราหมด สำหรับคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น คนที่มีอัลลอฮฺอัลลอฮฺตะอาลาจะรับฟังดุอาของเขา ไม่ว่าเราจะขอดุอา เสียงเบาแค่ไหนพระองค์จะรับรู้รับฟังและจะตอบรับดุอาของเรา นี่คือคุณค่าใกล้ตัวเพราะฉะนั้นวันนี้คำถามที่เราต้องถามก็คือว่าชีวิตของเรา มีอัลลอฮ์ ความเข้มข้นของความรู้สึกว่าเรากับมีอัลลอฮ์อยู่ในชีวิตเนี่ยมันเข้มข้นระดับไหน มันลอยอยู่ในความเชื่ออย่างเดียวหรือมันถูกแปลออกมาเป็นภาคปฏิบัติบ้างหรือเปล่าเราจะแปลความศรัทธาให้มันเป็นภาคปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมได้อย่างไร พี่น้องครับอันดับแรกเลยหัวใจ ต้องเชื่อมั่นต้องยากีนจะทำยังไงให้มันเชื่อมั่น จะทำยังไงให้ยากีนมากที่สุดต้องเรียนรู้ ต้องเรียนวะฮยูของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าหยุดที่จะเรียนรู้วะฮยูของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะด้วยการเรียนรู้วะฮยูของอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นที่จะทำให้ใจของเรามั่นคงกับการศรัทธาของเรา ภาคหัวใจ ภาคของคำพูดภาคของวาจาซิกรุลลอฮ์ ดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่างสม่ำเสมอไหม กุลิดุลลอฮ์เอาอิดอุรเราะห์มานนี่คนที่มีอัลลอฮ์เนี่ยเป็นคนที่จะไม่ขาดทุนถ้าเขารู้จักใช้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการขอดุอาขอดุอาด้วยพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซิกเกรต่อพระองค์ และแน่นอนที่สุดภาคที่มันเป็นวากเป็นกายการกระทำอะไรที่อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งให้เราทำอะไรที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้เราทำเราทำอย่างดีที่สุดอะไรที่อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งให้เราทิ้งเราหลีกเลี่ยงและทิ้งให้มันได้ มากที่สุดเท่าที่เราสามารถจะทำได้พยายามป้องกันตัวเองจากการล่อลวงของชัยฏอนให้มากที่สุดให้ได้ นี่แหละครับเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจของเราเปี่ยมล้นด้วยศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลิ้นของเรารำลึกถึงพระองค์อยู่ตลอดเวลาและการขยับกายของเราอยู่ในกรอบที่พระองค์พอใจ มีอะไรอีกที่จะมีความสุขมากไปกว่านี้ อัลลอฮฺอักบัร มีคำพูดหนึ่งของอิบนุลกัยยิมซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินเป็นภาษาไทยมาบ้าง มีคำพูดที่คนชอบพูดว่าใครที่กลัวอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะให้เกิดสันติสุขกับเขา ใครที่กลัวอัลลอฮ์เขาจะไม่กลัวอะไรเลย ในขณะที่ใครก็ตามที่ไม่กลัวอัลลอฮ์เขาจะกลัวทุกอย่าง จริงๆแล้วนี่เป็นคำพูดของอิบนุลกัยยิมในหนังสืออัดดาอุดดาวะ ฟะมันคาฟัลลอฮ์ อามานะฮูมินกุลลิชัย ใครที่กลัวอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาจะทำให้เขาไม่รู้สึกกลัวอะไรเลย ว่ามันลัมยะคาฟิลลาห์ ใครที่ไม่กลัวอัลลอฮ์อะคาฟะฮูมินกุลลิชัยอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะทำให้เขากลัวทุกอย่าง ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เพราะฉะนั้นลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่แหละคือความยิ่งใหญ่ของการที่เรามีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระผู้เป็นเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดในชีวิตของเราอย่าได้ตั้งภาคีอย่าได้แสวงหาสิ่งอื่นซึ่งเป็นเรื่องที่ ตรงกันข้ามกับการที่เราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ มาร่วมกันศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้เป็นตัวอย่างในการใช้ชีวิตโดยมีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นศูนย์กลางของทุกๆอย่างในชีวิตของท่านอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาต والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.